ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในราชอาณาจักรกัมพูชากำลังพุ่งทะยานอย่างร้อนแรงด้วยความต้องการของนักลงทุนต่างชาติที่มองเห็นโอกาสการค้าการลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ แน่นอนว่ากรุงพนมเปญเมืองหลวงเมืองท่าและศูนย์กลางการค้าของประเทศจะเป็นที่ต้องการมากเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยสาเหตุนี้ทำให้ค่าที่ดินของที่นี่ราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัวในเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ความผาดโผนของราคาที่ดินในช่วงระยะเวลาอันสั้น เป็นผลมาจากกฎหมายการลงทุนของรัฐบาลกัมพูชาที่เปิดโอกาสให้คนต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมและเป็นเจ้าของธุรกิจได้ถึง 100% แม้ว่าคนต่างชาติจะยังไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ทั้ง 100% แต่นักลงทุนต่างชาติก็สามารถเช่าที่ดินจากรัฐบาลระยะยาวเป็นเวลา 99 ปีขึ้นไป หรือสามารถครอบครองที่ดินผ่านระบบนิติบุคคลหรือจดทะเบียนเป็นบริษัทโฮลดิ้งได้
กัมพูชาเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ มีโอกาสการลงทุนที่ดี โดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม อาหารและเครื่องดื่ม ค้าปลีกและแฟชั่น ทำเลที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติ คือ ย่านเบิงเคงคอง ที่ขณะนี้มีโครงการใหม่ๆเปิดตัวแล้ว เช่น เกาะเพชร รวมถึงพื้นที่ใกล้ห้างอีออนมอลล์ที่กำลังเป็นทำเลทองแห่งใหม่ โดยในพื้นที่เหล่านี้มีผลตอบแทนจากการลงทุนเฉลี่ยปีละ 10% ปัจจุบัน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตโดดเด่นที่สุดในพนมเปญคือตลาดที่อยู่อาศัย หากคุณมีธุรกิจเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ในย่านเบิงเคงคอง อัตราการเข้าพักจะอยู่ที่ 100% และมีลูกค้ารอคิวรับบริการจำนวนมาก ตลาดคอนโดมิเนียมก็เหมือนกัน ขณะนี้บริษัทออกซ์ลีย์ ซึ่งเป็นนักลงทุนจากสิงคโปร์เข้ามาลงทุนในพนมเปญ เพิ่งเปิดตัวโครงการเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ แต่จำนวนห้องทั้งหมด 700 ยูนิต ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลา 4 เดือน
การตัดสินใจลงทุนในกัมพูชาเรามีการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านรายอื่นๆพบว่ามีศักยภาพในการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วกว่า การคาดการณ์ของเราถูกต้องกัมพูชาใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองประมาณ 10 ปีครับและก็ยังมีศักยภาพที่จะพัฒนามากไปกว่านี้ได้อีก นี่คือเหตุผลที่เราตัดสินใจพัฒนากัมพูชา สำหรับนิยามของมหานครระดับโลกอย่างที่คุณเห็นนะครับมีโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ในกัมพูชานี่คืออย่างแรกแล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็นมาตรฐานระดับโลกซึ่งก็อย่างที่คุณเห็น สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานจำนวนมากในกัมพูชายังไม่ได้มาตรฐานโลก เราต้องการนำพาพนมเปญไปให้ถึงมาตรฐานระดับโลกเช่นเดียวกับมาตรฐานด้านสาธารณูปโภควิถีการดำเนินชีวิตและก็วัฒนธรรมครับ เราพยายามทำให้พนมเปญไปถึงมาตรฐานโลก นี่เป็นอีกเหตุผลที่เราตั้งชื่อโครงการเช่นนั้น และยังมีความหมายถึงระดับมาตรฐานโลกด้วย นี่เป็นโครงการชั้นแนวหน้าโครงการหนึ่งของเราครับ
องค์ประกอบสำคัญหนึ่งเดียวก็คือกัมพูชามีระบบที่เปิดมากๆนะครับกัมพูชาเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีภาคธุรกิจใดที่ปิดกั้นชาวต่างชาติเลยบริษัทต่างประเทศสามารถดำเนินธุรกิจได้ทุกประเภทรวมถึงโทรคมนาคมธนาคารและประกันเป็นพิเศษจริงๆนะครับ ประการที่2ต่างชาติไม่เพียงเข้ามาทำกิจกรรมเหล่านั้นได้แต่พวกเขาสามารถดำเนินธุรกิจโดยไม่ต้องมีหุ้นส่วนกัมพูชามาร่วมด้วย พวกเขาสามารถทำธุรกิจได้ 100% นี่คือจุดแข็งมากๆของระบบการลงทุนของเรา และอธิบายได้ว่า ทำอย่างไรเราถึงดึง FDI หรือเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเข้ามาในกัมพูชาได้มาก ในกัมพูชาก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆเมื่อคุณเห็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่เกิดขึ้น เราควรมองในแง่ที่เป็นจริงยิ่งขึ้นว่าอสังหาริมทรัพย์นี้ไม่ได้ทำไว้สำหรับกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับแต่เป็นอสังหาริมทรัพย์สำหรับชนชั้นกลาง